สวัสดีค่ะ เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟซีน้องมานะนะคะ มื้อนี้คุณครูเอาเรื่องน้องมานะมาเว้าอีกครั้งหนึ่ง ก็คือเห็นเพิ่นสะพายย่ามเนาะ คล้องคออยู่หลายๆ มื้อแล้วล่ะ ช่วงนี้เห็นน้องสะพายดู แต่จริงๆ แล้วคุณครูเป็นภาพติดตาได้ มานะนี่ มาครั้งแรกเพิ่นบ่ได้มีกระเป๋าสะพายเป็นแบบอื่นเด้ จะเป็นย่ามแดงตัวนี้ล่ะ เคยเห็นบอสโจเพิ่นถามเนาะว่าเอามาแต่ไสย่ามตัวนี้ น้องก็บอกว่ามีครูเพิ่นซื้อให้นะคะ คือจั่งว่าจั่งซี้เด้อ ถ้าเกิดคุณครูจำบ่ผิดหรือไผ หรือคุณครูเว้าผิดก็ต้องขออภัย พ่อๆ แม่ๆ ต้องจำได้เนาะค่ะ ภาพแรกๆ ที่มานะมานี่คือสะพายย่าม คุณครูเอาเรื่องนี้มาเว้าเป็นหยังจั่งว่าจั่งซั้นเนาะ กะเห็นภาพลักษณ์ของเด็กน้อยวัยรุ่นคนหนึ่งที่เอาผ้าไทย ที่มันเป็นย่ามเป็นเอกลักษณ์ของภาคอีสานเฮานี่เอามาใส่ ก็อยากให้เป็นต้นแบบ อยากให้เป็นแบบอย่างให้กับน้องๆ หรือพ่อๆ แม่ๆ เฮานี่ล่ะ ให้หันมาใส่ย่ามเป็นผ้าไทย เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันเป็นแฟชั่น สมัยตะกี้จะคิดบ่ คนถือย่ามก็คือพระเนาะ คนที่ได้ใส่ต่อพระก็คือสังกะลีน้อย เห็นหมู่นะคะ พายย่ามไปโรงเรียน แต่คุณครูแมวเหมียวนี่ใส่ย่ามมาแต่น้อย พุ้นเด้ ป.5 ป.6 นี่ก็พายย่ามเป็นกระเป๋าไปโรงเรียน แล้วก็จำได้ติดตาเป็นเอกลักษณ์ คือตั้งแต่ ม.1 เรียนหนังสือตอนอยู่ชั้น ม.1 นี่ มีย่ามสีขาวผู้แดงที่แม่เฮ็ดให้นะมากหลายเด้อค่ะ ใส่จนฮอด ม.3 มันก็ขาดไป ก็ทิ้งไปเนาะค่ะ เพราะว่าขึ้น ม.4 ม.5 ม.6 คุณครูเพิ่นก็บังคับให้ใส่กระเป๋าหนัง ก็เลยบ่ได้สะพายย่าม แต่ว่ากระเป๋าที่ถือก็เป็นย่ามคือกันค่ะ จนกระทั่งไปเรียนระดับมหาลัย กระเป๋าที่ถือก็มีแต่กระเป๋าหนัง กระเป๋าผ้า แล้วก็ที่ยังขาดบ่ได้ก็คือกระเป๋าย่าม แม้กระทั่งคุมื้อนี้ค่ะ ทำงานทำการ คุณครูก็สิมีย่ามไปโรงเรียนทุกมื้อทุกมื้อ แล้วก็สะพายจนเป็นเอกลักษณ์เด้ค่ะ พ่อๆ แม่ๆ เอ๋ย ก็อยากให้เบิ่งภาพของคุณครูเด้อว่าคุณครูน่ะใส่แล้วก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของย่ามขนาดใด เพราะคุมื้อนี้อาจจะเป็นถือว่าเป็นแฟชั่นในการแต่งกาย พ่อๆ แม่ๆ หลายๆ คนหลายๆ ท่านก็ได้หันมาใส่ผ้าไทย คุณครูนี่คิดแบบนั้น เพราะว่าคุณครูได้รับรางวัลเรื่องการแต่งกายโดยผ้าไทย แล้วก็มีฝีมือในการตกแต่ง แล้วก็เฮ็ดย่าม เว้าง่ายๆ เคยเฮ็ดฮอดขายพุ้นเด้ค่ะ ก็คิดไว้เนาะ ถ้าเกิดเจอน้องมานะเทื่อหน้าก็สิเฮ็ดย่ามน่ารักน่ารักเป็นผ้าครามของเมืองสกลไปฝากให้เพิ่นอยู่ดอกน้อยๆ เนาะ พอได้คล้องคอ ใส่โทรศัพท์ ใส่กระเป๋าตังค์ให้เพิ่นเฮ็ดคือนี่ล่ะ เดี๋ยวคุณครูจะเอาเฮ็ดให้เด้อมานะเด้อ เฮ็ดเตรียมไว้เพื่อเจอกัน หรือบ่เจอกันคุณครูก็สิฝากทางอาเพิ่นไว้ เห็นแบบนี้แล้วก็ดีใจ เด็กน้อยรุ่นใหม่ เด็กน้อยยุคใหม่ได้ใส่ของที่ทำมาจากคล้ายๆ ว่าเป็นวัฒนธรรมโบราณที่เฮาเอามาปรับใหม่ให้มันเป็นหยังเกาะ การใช้ แล้วก็เพิ่มอาชีพ เพิ่มมูลค่าให้กับคนเฮ็ดคนทำเนาะค่ะ คุณครูแมวเหมียวเห็นภาพของมื้อนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะให้น้องมานะน่ะ เป็นตัวแทนของ วัยรุ่นเนาะค่ะ เป็นแบบอย่างให้กับวัยรุ่น เพื่อหันกลับมาสนใจวัฒนธรรมไทยของเฮา วัฒนธรรมภาคอีสานเฮา ในการใช้ของ ใช้สินค้าที่มีในหมู่บ้านเฮา เป็นการสนับสนุนและก็สร้างเสริมอาชีพให้กำลังใจ <laughs> คนมีอาชีพนั้น อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่คุณครูภูมิใจในตัวน้องมานะเด้อจ้าเด้อ เอาเบิ่งภาพน่ารักน่ารักของคุณครูกับภาพน้องมานะในการถือย่ามสะพายย่ามไปนำกันเนาะจ้ะ ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ แล้วก็มีเหตุผลหรือมีข้อคิดเห็นจั่งใดก็อธิบายใต้คลิปคุณครูได้เลยนะคะ สวัสดีสุผู้สุคน เอา อย่าฟ้าว อย่าฟ้าว อย่าลืมให้กำลังใจน้องมานะ อย่าลืมเตรียมตัวเชียร์ แชร์ แล้วก็ดันมานะในการออกซิงเกิลเพลงในเร็วๆ นี้ เอา พ่อๆ แม่ๆ เอ๋ย เตรียมตัวเด้อจ้า
ผู้บ่าว เขื่อน ผู้พา เก็บเอาคำพ่อ ห่อใส่กระเป๋า มาสู่มาสร้างมายาว พอได้เอาเป็นภูมิคุ้มภัย